ทุกคนอีฟมั่นใจประมาณ 99% นะว่าซีรีส์ใจซ่อนรักอ่ะอาจจะมีซีซั่น 2 เพราะว่าตั้งแต่ไปดูรายการนี้นะคะของคุณเอแคลร์นะคือรายการหาทำแขกรับเชิญคือน้องหลิงหลิงแล้วก็น้องออม และช่วงท้ายๆคลิปอะทุกคนช่วงใกล้จะปิดคลิปอะพี่ซูซี่หรือคุณเอแคลร์เนี่ยก็แอบหลุดแบบแอบเผยมาเล็กๆนะคะว่าซีรีส์ใจซ่อนรักน่ะจะมีซีซั่น 2 เดี๋ยวเพื่อนไปดูคลิปนี้กัน
คือฉันเนี่ยแก่แล้วอยู่ตรงนี้แหละ ฉันก็ทำรายการของฉันไปเลยแหละ แต่ว่าอยากส่งพวกเธอให้แบบไปเป็น go inter มี international fans เยอะๆเลย
ฝากด้วยนะคะ
แล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในภาค2 อุ้ย
นะ คือคุณเอแคร์พูดว่าตัวเองอะอยู่ตรงนี้โอเคแล้วทำรายการโอเคแล้วแต่ว่าอยากให้พวกเธออะไป go inter ไปมีแฟนๆต่างชาติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วค่อยกลับมาเจอกันในภาค 2 แล้วน้องออมก็พูดว่า spoil มากซึ่งอันเนี้ยแอบคิดอยู่เหมือนกันว่าซีรีส์อะอาจจะมีภาค 2 ต่อหรือเปล่าอันนี้แบบมั่นใจไว้ประมาณ 99% ก่อนนะแต่อีก 1% เผื่อไม่ใช่เราจะได้ไม่หอนโอเคไหม เผื่อมันไม่มี ฉันจะได้แบบเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปโบ้นะเผื่อไว้ 1% ละกันเผื่อไม่มีแต่ก็แอบมั่นใจเพราะว่าดูจาก react ของน้องออมก็เลยคิดว่าอาจจะมีเพราะว่าคำว่า spoil มากอะแปลว่าเป็นการหลุด spoil หรือเปล่าว่าอาจจะมีซีซั่น 2 ของซีรีส์ใจซ่อนรักนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเดินทางมาถึง EP 4 แล้วนะก็ถือว่าเดินทางมาครึ่งทางแล้วเนาะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมี 8 EP ด้วยกันสามารถดูได้ทุกๆวันจันทร์นะซึ่งพรุ่งนี้แล้วเนาะวันจันทร์ก็อยากจะให้ถึงวันจันทร์และทางช่อง 3 นั้นเพื่อนเวลา 4 ทุ่มครึ่งกดทีวีหมายเลข 33 และสามารถดูได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง 3 plus และสามารถดูย้อนหลังเวลาเที่ยงคืนนะคะทาง Netflix ท่านเพื่อนนะอยากให้มีซีซั่น 2 เหมือนกันลองมาคอมเมนต์กันหน่อยนะเผื่อแบบว่าจะเป็นเสียงให้ไปถึงทางค่ายนะคะได้ทำผลงานออกมาอีกซึ่งคิดว่าทำต่อได้อีกแน่นอนสำหรับน้องๆนะเพราะว่าเคมีดีมากแล้วก็ฐานแฟนๆเนี่ยเหนียวแน่น support ดีมากๆเลยนะคะมาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวอีฟมาอ่านเหมือนเดิมค่ะ